ເຈົ້າສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຊ່ອງ Sack Vientiane Channel ตอนนี้เขายังอยู่เชียงขวางเนาะสิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิงตลาดเก่าแก่ของอันน่ะแขวงเชียงขวางก็คือตลาดน้ำงำเนาะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิงว่าอยู่ในตลาดน้ำงำเพิ่นขายหยังแน่เนาะพาไปเลาะตลาดแล้วก็ไปเลาะในเขตเทศบาลของอันน่ะในตัวเมืองโพนสวรรค์นี่เป็นเมืองเอกของอันน่ะของแขวงเชียงขวางเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิงบรรยากาศยามเช้าอยู่ตลาดน้ำงำแขวงเชียงขวางเนาะเป็นตลาดเก่าแก่ของของของเมืองนี่แล้วก็แขวงเชียงขวางเลยเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเลยเนาะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศของตลาดน้ำงำเนาะตลาดเก่าแก่ของของเชียงขวางนี่เลยเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งว่าตลาดน้ำงำเพิ่นขายหยังแน่เนาะในตลาดเก่าแก่ของอันน่ะแขวงเชียงขวางไปขายปลานี่เป็นโซนด้านนอกของตลาดตัวนี้เป็นโซนด้านนอกของตลาดเนาะ
เคยเห็นเคยเห็นมักแฟนบ่
ใช่
นี่แฟนน่ะแต่ว่าผมบ่เคยเห็นดอก แต่เพื่อนเอามาขาย
<laughs> เดี๋ยวสิเบิ่งหมากอีก
นี่มักแฟนนี่แฟนมักแฟน
โต
เออมักแฟนเนี่ยผมเคยกินบ่
หมากแฟนบ่เคยกิน
หมานี่บ่จำเป็นต้องอัน <laughs> เอาผู้สาวมานำมีแฟน
หมากแฟนเออ
เรียกกิน
มีหมากไม้ประจำเขตนี้เลยด้วยนี่
อันนี้เออมีอยู่บ้านเราก็มี
ขาดบ่ได้เด้อคือข้าวไก่น้อย
ข้าวไก่น้อยล้วน
แม่นบ่ตัวนี้อันนี้เป็นข้าวไก่น้อยที่ที่เป็นข้าวของเขตทางเหนือเลยของเชียงขวางเลยเนาะ
ๆอืมอืมอืม
เป็นเอกลักษณ์เลยนะเขตตัวนี้ข้าวไก่น้อย
นั่นน้อยดี
อันนี้ไก่น้อยธรรมดานี่น้อยน้อยเห็นปะ
ข้าวไก่น้อย
อันนี้ข้าวไก่ใหญ่อันนี้ข้าวไก่น้อยแท้เลยเออ
เออเกลือไก่น้อยบ่แม่นเด้อ
จะเบิ่งบรรยากาศอยู่รอบนอกเนาะคือว่าคึกคืนอยู่ตลาดแถวนี้เนาะ
นี่ มีเชียงขวางนี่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 เฟอร์เชียงขวางนี่
อันนี้มันโอ้นี่เอกลักษณ์เหมือนกันนะเส้นหมี่ของเชียงขวาง
เฟอร์เชียงขวางเฟอร์เชียงขวางเฟอร์เชียงขวาง
เส้นเฝอเส้นหมี่
แอนตุ้งก็มีเด้อ
โอ้นกแอดตุ้งโอ้นกแอดตุ้ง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  เห็นบ่เนี่ยแอดตุ้งนี่
นี่ก็แม่นเอกลักษณ์ของของเชียงขวางเลยเด้อ
กระเทียมโทนก็มี
แอนตุ้ง กระเทียมโทน โทนนี่
ขายขายนั่นเลยนี่
สิบพันหกโตเป็นกิโลแสน
เอาบ่เอามาจิ้มนี่เอาบ่
น้ำเสื้อเพียบนะ
เออ เอาไหม
เอาบ่ไม่ได้
ต้องใส่เครื่องนั้นเลยไปย่าง
อืม เอาหกตัวสิพันน่ะ เอา เอา
เดี๋ยวเราจะซื้อนกแอนแอนตุ้งไปทอด
สิบห้าตัวก็ได้ที่บอก สามพันน่ะ
นะ
สิบห้าตัวบ่ได้
สามพันไม่ได้อ่ะสิบห้า สิบห้าตัวก็ได้อ่ะ
บ่ได้
ฮะ
ห้าพันได้สิบสอง
กำลังต่อรองราคานกแอ่นตุ่ม
ได้เป็นคู่เด้อเอาเด้อสองตัวเอา
เป็นคู่อะ
นั่นแหละสี่ หก แปด สิบ สิบสอง สามพัน
เอาอีก
เอาอีกอีก
เอาห้าสิบบอกสามสิบ
เออบ่เอาสามสิบ
สามสิบพัน
สามสิบได้อยู่หกตัว
ก็จะซื้อนกแอ่นตุ่ม สามสิบพันเนาะได้จากโตสามสิบพัน
สี่
สิบแปด
หกมันละสามหกสิบแปด
สิบแปดโตสามสิบพัน
ไปไม่ทอดได้ปิ้งได้บ่ต้องใส่เครื่องเลย
บ่แซ่บโทษแม่ค้าเด้อ
นั่นแล้วบ่แซ่บโทษแม่ค้าได้
อันนี้เป็นจุดเพิ่นขายอาหารหลักๆของแขวงเชียงขวางเนาะจะมี อ่าข้าวไก่น้อยมีเส้นเฝอ
ตลาดน้ำงำตลาดน้ำงำ
แล้วก็มีนกแอ่นตุ่ม นี่เป็นตลาดเก่าแก่ของของเชียงขวางเลยเนาะตลาดน้ำงำ เดี๋ยวจะทำพาเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเลาะต่ออีกเนาะว่าเพิ่นขาย
อืมสกอกเชียงขวางคือสกอกเวียงจันทน์บ่เนาะ
คือ คืออยู่เป็นข้อคือเดียว
คือข้อคือกัน
แม่แล้ว
เป็นระยะระยะ
บ่ซื้อไปสีบ่ น้ำมันบ่เค็มติ เค็มก็กินทุกมื้อ
จะเลาะเบิ่งจะเลาะเบิ่งอีกเนาะ เป็นเลาะส่วนเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งส่วนนอกตื่มว่าเพิ่นขายอย่างแน่เนาะเป็นอาหารแบบพื้นบ้านและอาหารเป็น อาหารนานา ประจำแขวงเพิ่นอีกกันหลาย
เขาแรงฟืน เขาแรงฟืนเรียกอยู่บ่แก้วแรงฟืนบ่น่ะ
ถือว่าอยู่นี่เพิ่นจะเป็นหลักๆได้เห็นอานาเพิ่นขายนกแอ่นตุ่มหลายเนาะ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของตลาดน้ำงำเนาะตลาดเก่าแก่ของ ของเชียงขวาง
อ๋อบักโจ
โอ้นี่เฮ็ดลาบบ่ได้ติมันจองทางใต้
อื มมวยมักจองใต้เด้อจองเชียงขวาง
จองลาวเหนือลาบบ่ได้กับจองลาวใต้ลาบได้
เฮ้ยสมผัก
ส้มผักเสียงขวางเอาบ่
โอ้สีสัน สีสันงาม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 สมผักสมผัก
อะไร
เอาบ่
ท่านผู้ชมเบิ่งอาหารหลักหลักๆแอนตุ้งล้วนเนาะหลายจำนวนหลายเพิ่นขายเลย
แอนตุ้งล้วนๆ บ่มีอยากคน
ของของตลาดน้ำงำนี่เนาะ
ต่อต่อต่อ อุ้ยไปนั้นต่อ บาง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 
โลเท่าไหร่ต่อ
บ้างบ้าง
มีตัวต่อเนาะ ตัวต่ออยู่ของทางเหนือ เนาะเบิ่งสัตว์ป่า
บ้าง
อันนี้ยังน้อย
หลักๆจะเป็นอาหารพื้นพื้นบ้านประจำของเชียงขวางเลยเนาะ จะมีบรรดาของสัตว์ป่าแล้วก็มีอันน่ะนกแอ่นตุ้งมีตัวต่อเนาะ
เฮ็ดไง
นี่เจี๊ยบบอกขายยังไง
อันเป็นกิโลละกิโลนึงห้าสิบพัน
คงนี่
อันนี้ละถุงนึงสิบพันอันนี้ละถุงสามสิบ
อ่าเจ้าบองเชียงขวาง
มีหนังบ่
บ่มี
บ่มีบ่
เอาบ่มีดอก
ตัวนี้
อันนี้แจ่วบองเชียงขวางเนาะ
ตัวนี้ละตัวหนังตัวนี้ตัวหนอส้ม
อ๋ออันนี้สนังอันนี้สนส้มมีสองรสชาติ
ถุงละสิบบาทนี่
ฮะ
ตัวนี้ถุงละสิบบาท เอาห้าถุง หาแนวไปไปฝากเขาเนาะแต่เขาถามเขาด้วย นี่จะซื้อแจ่วบองเชียงขวางเนาะ
ตัวนี้มันตัวนี้ใส่ใส่หนังมาหรือใส่อัน
ไปกินไม้เปล่า คนเดียวอ่ะ
น้องแอน
เอา
มีหนังแน่มีหนอส้มแน่
เอามักมักมักหนังหรือมักน้ำส้ม
ผลกันรถ
บนกันเออบนกัน
เอาน้องแอนเอาตัวอ้น
เอาตัวนี้ถุงนึง
แค่เอาแล้ว
ตัวนี้นะ เอาเส้นน้ำเดียวนั่นเลยที่ไอ้
ต้นก็มีอ่ะ โอ้ยังไง
เมื่อไหร่ไปใส่ใส่เสื้อเครื่องแบบมาก่อน
ตัวนี้เส้นน้ำเดียวเลย
<laughs> ว่าหยอก พอไปลาวใต้เขาไม่ได้ขายเลยเขาเสื่องที่เจ้าเสื่องนิดเดียว
เราบ่เชื่อแล้วเที่ยงเรียนนะ
เท่าไหร่ตัวอ้นนี่เขาจะมาเบิ่งกันนะสัตว์ป่าเนาะเบิ่งตัวอ้น
ตัว
ตัวอะไร
ตัวน้อยสองแสนตัวใหญ่นั้นสามแสนห้า
ลบ
ห้า
สามแสนห้าตัวนี้
เอาลวกมา
เท่าไหร่
ห้า
สามแสนห้า
มันมีตัวอ้น
ตัวหนึงอ่ะตัวสอง
ตัวนี้สองแสนเนี่ยมีโลหก
อืม โลปลาย
ตัวตัวบางใหญ่ก็มีเอาบ่
ใส่บ้าง
บางน้อยบางใหญ่ก็มี
บ้างนี่แซ่บ
ตัวใหญ่ตัวดำ
โอ้ มันบ่ได้กลับมื้อนี้ไปต่อหลายหม่องโพด อยากได้ เท่าไหร่ตัวน้อย
ตัวน้อยแสนนึงตัวใหญ่ละสามแสนไป
อ๋อ เพราะว่าตลาดเขตนี้เพิ่นก็ มีสัตว์บรรดาสัตว์ป่าแล้วเนาะที่ว่าอาหารหลักอาหารพื้นบ้านขายหลาย ทั้งตัวอ้นตัวบาง เดี๋ยวจะเลาะเบิ่งโซนอื่นนะ อันนี้บรรยากาศของตลาดน้ำหงำเนาะตลาดเก่าแก่ของของเชียงขวางเนาะ บ่กันกลับมื้อนี้สิเอาอยู่ครับสิไปต่อหลาย
มันยังกินได้อยู่เด้
ไปหลายมื้อ
เออ เมื่อกันได้กลับมาที่สิมาแวะ
หลายมื้อแล้วตัวเป็นเนี่ยยังบ่
เออ
เออ
ตาย
พอเฮาสิไป ไปซำเหนือ
ไปทำเนี่ย
นั่นแหละ
ปลาเค็มบ่าวดี
โลอะไรต่อ
ตัวโลนึงแสนหก
โอ้ แสนหกเหมือนกันเดี๋ยวก็นี้นะอยู่เวียงจันทน์เนาะ
โอ้เดี๋ยวโอเคเลย
เอ้ย เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งโซนอื่นเนาะ ว่ามีหยังแหน่ตื่ม
ช่วงเนาะโอเคไหมบ่ ตัวนี้สุกแล้วไปแล้วกินได้เลย
ดึงไปใช้แต่ห้านอื่นเลยเลยก็เบิดละเงินน่ะ
ร้านงามเลย
เนี่ยมาเลาะเบิ่งนะมาเลาะสิ
ของติดไม้ติดมือ
เออ ทีมงานก็หิวเขาก็หิวเครื่องปอกเครื่องฝากเต็มมือ แม่ค้ายิ้มแน่
อันนั้นแหละใช่ปะ
<laughs> นี่เป็นอาหาร หลักๆของอยู่ในตลาดนี่เนาะเป็นอาหารพื้นบ้านของแขวงเชียงขวางมีไส้กรอก แล้วก็ปลาน้อย เออ ขาดบ่ได้ก็คือนกแอ่นตุ้งเนาะ โลอะไร
ไหนลดลงเส้นห้าอีกคือกันกับเมื่อกี้เลย
ตัวต่ออยู่แขวงเชียงขวางก็ถือว่าราคาราคาก็บ่แพงเนาะ อยู่ประมาณแสนหกแสนเจ็ดสิบพันตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวจะเลาะเบิ่งโซนอื่น จะเลาะเบิ่งโซนอื่น อันนี้เป็นแล้ว
เต่งนี่แหละ
ผัก
นี่สื่อแล้วเดี๋ยวนี้ แม่ค้าเอิ้นซื้อต่อช่วย
จะเบิ่ง
โอ้แม่ ตัวแม่ตัวแม่
โลอะไรตัวแม่
ต้องมีบางสาว
เวียงจันทน์บ่ได้กินได้ปลานี่ นกเรือ อันนี้เป็นอาหารประจำอยู่อยู่ตลาดนี้เลยเนาะเป็นอาหารนั่นนะเกี่ยวกับธรรมชาติอาหารหลักหลักๆอยู่ในตลาดนี้ครับหลายเนาะอาหารพื้นบ้าน
ถ้าคนอยากของเขาเตือนแล้วก็เร็วเลย
เป็นกันไหน
ที่หนึ่งสามที่สอง
อันนี้มันเอือบ
โอ้
เงียนเงียน
เงี้ย
มาเบิ่งอาหารป่าเนาะ
นกนกโอ้อันนี้นกเอียงอันนี้
จับตัวนี้
นกเอียง
หลายอยู่จับอยู่ดิน
เออโอ้นกเซนแวน
สิบพัน
สิบพานเหรอ
อาหารเกี่ยวกับอาหารป่าหรือว่าหลายเนาะอยู่อยู่ตลาดน้ำงำนี่เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งโซนข้างนอกข้างนอกเขาจะเลาะเบิ่งโซนข้างนอกเต็มเนาะตัวอย่างเอื้อนคือกันบ่
นี่เด็ก
ตัวตอนี่ก็หลายเนาะตัวตออันนี้แม่นบรรยากาศอยู่ตลาดน้ำงำตลาดเก่าแก่ของแขวงเชียงขวาง
มะงำมูมีเนาะนี่เนาะ
แม่บ่แม่นยาม
ไม่งามมะงำ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ว่า
เดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนสิบเอ็ดสิบสองกันบ่
ได้ไหม
เออพอดีได้มาพอดีได้มาอีก
น้ำมีมะงำมากแดงเลย
มา
เออกินแซ่บก็สมบัติสมบัติ
ใส่ลาบก็แซ่บใส่ลาบก็แซ่บ
บรรยากาศอยู่ตลาดน้ำงำนี่จะเป็นอาหารประเภทอาหารพื้นบ้านอาหารประจำประจำมานะแขวงเชียงขวางจะเป็นนกแอ่นตุ้มเป็นแก้วบองแล้วก็เป็นจำพวกสัตว์ป่าเนาะก็ถือว่าถือว่าคึกคืนตลาดแห่งนี้นะถือว่าหลายมีจำนวนหลายหลังจากที่เขาอยู่ในตลาดเขาเลาะตลาดแล้วสิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งเขตห้อมนอกของนะตัวเมืองพลสวรรค์เนาะเมืองเอกของแขวงเชียงขวางนี่เนาะเราจะพาเลาะเบิ่งเติมนี่มันอาหารที่ว่าเปิดขายเนาะอาหารหลักๆของแขวงเชียงขวางนี่นี่ก็เป็นหลักๆก็แม่นแม่นหมักไม้ก็แม่นหมักจอกเนาะของแขวงเชียงขวาง
ซื้อต่อนี่เลยดูนี่นะต่อเยอะนี่นะอันต่อน้อยนะ
ซื้อหนอขันเน่าเด้อเด้อ
เมาไหมไอ้เมาไหมเมาก็ไปน้อยนะ
โตโตบ่ต่อบ่ได้ยันจะลุกขึ้น
ได้ได้
สลีได้บ่
โอ้ตัวหอน หอน
นี่เป็นตัวหอน
ตัวหอน
หอนหอนหอน
โอ้เห็นเธอเดียวนี่เนอะสินะ
ขายยังเหลือ
แท้ก็อัน
ขายเป็นโลอ่ะ
ตัวแนวนึ่งละขนกลมๆมัน
บ่ได้
บ่แม่นแหละมันตอนเมื่อ
ตอนเมื่อซื้อแล้ว
ตัวบ้างนะมีตัวบ้าง
โลได้กับตัวหอนนั่น
ตัวหอนโลนึงแสนหกแล้วพะนาวเลยทุกคน
เออ
เออ
นี่แหละ
เดี๋ยวสิไปกินน้ำเพิ่นเอากัน เดี๋ยวจะเบิ่งกันนะอีกโซนหนึ่งเนาะนี่เป็นที่เป็นครัวแล้วแล้วก็
ตัวตัวไปก็
ตัวก็
สัญญาณ
ตัวก็เลย
เนี่ยตัวนึงสองสอง
โอ้
สามพันสามพันอะไร
เป็นครัวเรียบร้อยก็ห้องแต่ สัตว์ป่า เออ ตลาด
มีเงิน
เมืองสัตว์ป่า เรามีเวลาอยู่ซื้อไปเฮ็ดกินเลย
ปูนา
เอ่อปลาเนี่ยนี่
ตัวนั้นว่าปากกา
โอ้ปลากั้งว่ะปลากั้งหัวป๊อปป้อมมันบ่
ไปกวนแล้วก็แล้ว
ตัวนั้นเครื่องคายตัวนี้เอาไปหยองหน่อยนี่ไม่โอน
โอ้ตัวใหญ่นี่นะ
ตัวน้อย
ไปขวาเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ยเนี่ยนะ
โลแสนสาม
โลโลหนึ่งเหรอโลหนึ่ง
แสนสาม
โลแสนสามสิบพันตัวใหญ่อันนี้เป็นอาหารหลักๆอาหารพื้นบ้านของยูเขตนี้เลยเนาะที่เป็นขายเนาะมีทั้งตรงเย็น
เงินเงินเสือ
เสือร้าว
นี่บรรยากาศตอนเช้าอยู่ตลาดน้ำงามเนาะของแขวงเชียงขวางอาหาร
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
ขอบคือเดียวแต่ว่ามันกระบวนการจะไม่กริยาขนาด
แก้วอะไรอย่างไร
เอาไปเลยบัดดาว
เจ้าเจ้าโอนเจ้าโอน
นี่เป็นอาหาร
เจ้าโอดบอนเจ้า
อาหารประจำนี่เลยเนาะทางเหนือจะเป็นลาวเหนือจะเป็นแก้วอวด
นี่กรอบดีบุญยาเลยเด็กน้อยกับกินได้
เจ้าโอนเจ้าบองเจ้าประเดช
เอาเนาะท่านผู้ชมเราจะออกจากตลาดแล้วไปเลาะเบิ่งอันน่ะบริเวณรอบนอกอ้อมตัวเมืองของอันน่ะเมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางเนาะสั่งสั่งมึงดู
โต้ดีๆคัตโต้ดีๆแสนนึงเราก็ขาย
สั่งมึงดู แสนห้าได้ปะแท้เพิ่นเอาฝากแท้
เออพวกนั้นเอ้ยมาฝาก
มาฝากแซนซ่า
เห็นปะ
ไปกันเลยแล้วบุ
เบิ่งเขาติดต่อลองติดต่อเออ
เอา
เอาเอาหมดนี่เนาะ
ตัวตัวบ่งามนะบ่เอาแม่แต่กันนั้น
ฮะ
เออตัวบ่งามบ่เอา
เออ
เออตัวบ่งามใช่เออ
ซื้อตัวต่อ
เอาสองโลเนาะเลือกหมด
บ่บ่ถึง
ตัวนี้โลครึ่งเนี่ย
เออโลครึ่ง
พอไหมเอาสอง
พอละโลครึ่ง
เอาเป็นสองโลบ่เป็นสองโลไหมเอาไอ้งามนี่อ่ะฮะสองโล
โอ้เข้าไปสิบ่ตายมันปะ
หมดตายโลนี้
บ่เนาะ บ่แล้วอันนี้เป็นอาหารหลักๆอาหารประจำแขวงเชียงขวางก็ขาดบ่ได้ก็นกแอ่นตุ้งแล้วก็เส้นเส้นหมี่เส้นหมี่แล้วก็ข้าวไก่น้อยเนาะ
อืมเข้ากันน้อย โอ้ยซื้อต่อไปกินบ่ซื้อเข้ากันน้อยไปแก้มันก็หมดเท่านั้นแหละ อันนั้นก็จะแปดแปดพันสองไม่เอาบอกไหม
ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆเนาะถ้าให้หมู่คู่ฮู้อย่าลืมกดแชร์ในเบิ่งบรรยากาศเนาะของตลาดน้ำงำตลาดเก่าแก่ของอันน่ะเชียงขวางนี่หลังจากเราออกมาจากตลาดเนาะจะพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งอยู่เขตเทศบาลอยู่ของเมืองโพนสวรรค์อันนี้มันเขตเทศบาลเนาะ
สาวเอาเลยครับ
นี่เป็นจุดเทศบาลเขตนี้จะเป็นมีห้องล่างของการในห้างขายเครื่องจำนวนหลายเขตเนาะเพราะว่าตอนนี้เราเข้ามาเขตใจกลางเมืองเนาะหลังจากที่เราเลาะตลาดแล้วนะบรรยากาศดีเนาะอยู่ของแต่ละตัวเมืองของเชียงขวางนี่ของเมืองโพนสวรรค์ ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันเด้อเนาะเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดแชร์หมู่คู่หูนำเอาขอบใจท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่ในตัวเมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางเนาะและติดตามในคลิปหน้าอากาศดี